สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการประกาศผลการเลือกตั้งของอบต.กันนะครับ ในคลิปที่แล้วเราพูดคุยในเรื่องการประกาศผลการนับคะแนน ซึ่งเป็นหน้าที่ของอบต.แต่ละแห่งจะประกาศนะครับ ทีนี้เมื่ออบต.แต่ละแห่งประกาศแล้วตามแบบสถพท 5/8เนี่ยจะรายงานไปยังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ซึ่ง เมื่อ คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดได้รับผลการนับคะแนนแล้วนะครับ ก็จะดำเนินการในเรื่องการประกาศผลการเลือกตั้งต่อไปนะครับ ในระเบียบตามข้อ 178 เนี่ยเขาได้กำหนดเอาไว้ว่า เมื่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดได้รับประกาศผลการนับคะแนนสถพท 5/8 จากคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออบต.แล้วเห็นว่าการเลือกตั้งการนับคะแนนเนี่ยเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมนะครับ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ก็ให้รายงานต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ก็คือจังหวัดก็จะรายงานไปที่กกต.กลาง เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.กลางก็ได้ตรวจสอบเบื้องต้น แล้วมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าผลการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมนะครับ ก็ให้ประกาศผลการเลือกตั้งภายใน 30 วันนับแต่วันเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นก็ภายใน 30 วันนะครับ คุณผู้ชมที่เป็นผู้สมัครอดใจรอนิดนึงนะครับ ภายใน 30 วันถ้าเป็นไปโดยเรียบร้อยสุจริตนะครับ และเที่ยงธรรม เขาก็จะประกาศรับรองท่านภายใน 30 วัน โดยการประกาศผลเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขดังนี้นะครับ 1เนี่ยเขตเลือกตั้งใดที่มีสมาชิก สภาท้องถิ่นหรือสอบต.หรือผู้บริหารท้องถิ่นได้1คน ผู้ที่สมัครที่จะได้รับการเลือกตั้งนะครับ ที่ได้คะแนนเสียงเลือกตั้งมากที่สุด และก็มากกว่าคะแนนเสียงที่ไม่เลือกผู้ใด ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับเลือกตั้งนะครับ เงื่อนไขที่2เขตเลือกตั้งใดที่มีสมาชิกสภาได้มากกว่า1คน ให้ผู้สมัครซึ่งได้รับคะแนนเลือกตั้งมากที่สุดเรียงตามลำดับลงมาในเขตเลือกตั้งนั้น และได้คะแนนมากกว่าคะแนนที่ไม่เลือกผู้ใดเป็นผู้ได้รับเลือกตั้งตามจำนวนสมาชิกสภาท้องถิ่นที่จะพึงมีในเขตเลือกตั้งนั้น ยกตัวอย่างเช่น ในเขตเลือกตั้งหนึ่งเนี่ยมี สมาชิกที่สามารถจะมีได้2คน เพราะฉะนั้นคนที่ได้คะแนนสูงสุดลำดับที่1และ2เนี่ยจะเป็นผู้ได้รับเลือกตั้ง แต่ว่าคะแนนจะต้องมากกว่าคะแนนที่ไม่เลือกผู้ใดด้วยนะครับ ต่อมาเงื่อนไขที่3ถ้าเขตเลือกตั้งใดที่ผู้สมัครสมาชิกน้อยกว่า หรือเท่ากับสมาชิกที่จะพึงมี หรือเขตเลือกตั้งใดที่ผู้สมัครเป็นผู้บริหารหรือนายกเนี่ยจำนวนเท่ากับ ผู้บริหารที่จะพึงมีในเขตเลือกตั้งนั้น ยกตัวอย่างเช่น สมาชิกมีได้1คน ก็มีผู้สมัคร1คน นายกมีได้1คนก็มีผู้สมัคร1คน เงื่อนไขที่จะได้รับเลือกตั้งนะครับ จะต้องได้คะแนนเสียงเลือกตั้งไม่น้อยกว่าร้อยละ 10 ของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นนะครับ และก็มากกว่าคะแนนเสียงที่ไม่เลือกผู้ใด ก็หมายความว่าร้อยละ 10เนี่ยยกตัวอย่างเช่น มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 100 คน ท่านจะต้องได้ 10 คนขึ้นไป 10 คะแนนขึ้นไป และก็ต้องมากกว่าคะแนนเสียงที่ไม่เลือกผู้ใด จึงจะได้รับเลือกตั้งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอดใจรอนิดนึงนะครับ ภายใน 30 วันนับแต่วันเลือกตั้ง ถ้าการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็รอฉลองได้เลย